นะครับผมมาเปลี่ยนเป็นท้ายสั้น seven speed นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ อ่า ตัวท้ายสั้นเนี่ยเป็นตัวเหล็กนะครับผมเป็นแบบท้ายสั้นแม่เหล็กนะฮะ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวยึด สี่จุดนะครับผมก็คือตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กยึดด้านหลังนะครับผมเวลาเราพับก็จะเป็นลักษณะนี้ ตัวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเป็นงาน KOSO นะครับผม โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Quartum JG นะครับผมก็ตอนนี้ มาอยู่กับคันสีขาวอีกแล้วนะฮะ ครั้งที่แล้วเปลี่ยนเขาเรียกอะไรวะ ครั้งที่แล้วเปลี่ยนคอยหัวเทียนแล้วก็ เปลี่ยนอะไรอีกอันนึงนะแต่เนาะใช่ปะ แต่คู่นะครับ แล้วก็วันนี้นะครับคันสีขาวคันเดิมนะจะมาเปลี่ยนตัวนี้ตัวท้ายนะครับ นี่ แกะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ท้ายจากปกติท้ายสั้นเหมือนกันนะครับ ก็เปลี่ยนจากท้ายสั้นธรรมดา นะท้ายสั้นธรรมดาอยู่นู่น อยู่นู่นนะครับ ผมมาเปลี่ยนเป็นท้ายสั้น seven speed นะครับ ก็เป็นอย่างนี้ อ่า ถามว่าท้ายสั้น seven speed ต่างกับตัวนี้ยังไงนะฮะอย่างแรกเดี๋ยวให้ดู นี่ครับ อ่า อันนี้คือท้ายสั้นธรรมดานะครับผมนี่ธรรมดา มีไฟสองปลายปกตินะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ย จุดเด่นมันคือเป็นท้ายสั้นแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้จะเป็นแม่เหล็กเนี่ย นะครับผม ตัวท้ายสั้นแม่เหล็กอันเนี้ยจะแข็งแรงมากเลยนะครับผมเพราะ ตัวนี้ตัวเนี่ยดูตัวพับนะครับ ตัวพับเป็น เรียกให้บ้านๆก็คือ บานพับประตูนั่นเองนะฮะ ก็เดี๋ยวเรา จะติดตรงนี้เข้าไปนะครับ อ่า เวลาติดก็อยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับผม แล้วก็ไฟเลี้ยวก็ไฟเลี้ยวก็จะเป็นของ KOSO นะฮะ โฟกัสป่ะ โอเคนี่ครับไฟเลี้ยวก็จะเป็น KOSO นะครับ จะเป็นตัว แซด วัน นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูว่าตอนติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ว่าตัวท้ายมันจะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะสว่างหรือเปล่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปติดตั้งกันก่อนเลย ตอนนี้เราก็ติดตั้งท้ายสั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ พับเข้าไปนะฮะ แล้วก็เปิด นี่เวลาเปิดมาครับ โอเคครับผมเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ต่อไฟเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ตรงนี้ป๊อกป๊อกด้วย มาเปิดไฟให้ดูหน่อย โอเคนะครับ ก็ตอนนี้รถคันสีขาวนะครับที่มาติด ท้ายสั้นนะครับผมของ Seven Speed แล้วก็ไฟเลี้ยวของ KOSO นะครับ ก็ติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับผมก็คือตัวท้ายสั้นเนี่ยเป็นตัวเหล็กนะครับผมเป็นแบบท้ายสั้นแม่เหล็กนะฮะ อ่า ตัวนี้จะเป็นตัวยึด สี่จุดนะครับผมก็คือตรงรุ่นนะครับ แล้วก็มีแม่เหล็กยึดด้านหลังนะครับผมเวลาเราพับก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่เป็นไงแข็งแรงแข็งแรง นะครับ แล้วก็ เวลาสมมุติว่าถ้าเราเดินทางเนี่ยโอ้ย เปิดยากหน่อยเวลาเราเดินทางนะครับผมถ้าเราจะไม่อยากพับนะครับ มันก็จะมีรูน็อตตรงนี้เห็นปะรูน็อตตรงเนี้ย นี่เดี๋ยวให้ก้าวเนี่ยนี่ครับยึดน็อตตรงนี้ได้เลยนะครับผมเพื่อเวลาเดินทางไปตำรวจจะได้แบบเวลาตบมันจะตบไม่ได้นะครับ
Okay.
เห็นปะ แล้วก็ตบปิดไปฟึบแม่แข็งแรงจริงๆ นะครับของท้ายสั้นแม่เหล็ก Seven Speed นะครับ แล้วก็ ตัวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวเป็นงาน KOSO นะครับผมเป็นของ KOSO KOSO ก็คือจุดเด่นของเขาคือเรื่องแสงนะครับ แสง แล้วก็ตรงนี้หลายๆคนอาจจะมีปัญหานะก็คือชอบหักนะฮะแต่อันนี้งอได้เห็นปะ ดูดิ งอได้นะครับ เวลามีคนซ้อนหลังเนี่ยมันงอมันแบบจะไม่หักนะฮะหรือว่าแบบไปจอดที่แบบอึดเขาเรียกอะไรอะจอดที่แบบคับแคบนะครับ มันก็จะ ให้ตัวได้แบบนี้นะครับผม นะครับก็ท้ายสั้นนะครับของ Seven Speed นะครับตรงรุ่นของ M-Slaz นะครับ อันนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม อันนี้แข็งแรงนะฮะ แล้วก็ไฟเลี้ยว KOSO นะครับเป็นรุ่น แซด วัน นะครับตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม บอกเลยว่า คุ้มนะครับกับตัว ไฟและท้ายสั้นเดี๋ยวเราพามาดู ตัวไฟเลี้ยวกันนะครับ อันนี้ไฟเลี้ยวขวานะฮะ ดู สว่างไหม จ้า นี่เดี๋ยวดูไกลๆเลย สว่างมากนะครับผม อ่าแล้วก็เดี๋ยวมาดูด้านซ้าย ด้านขวานะมาดูด้านซ้ายอันนี้ด้านซ้ายนะครับ สว่างมากนะฮะนี่ เห็นไหม แล้วก็ นะครับเวลาเรา พับไปแล้วเนี่ย องศามันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สวยงามนะครับผม ถ้าใครชอบ <coughs> การติดตั้งท้ายสั้นแบบพับได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถมาติดตั้งได้ที่ร้าน Zipper Biker นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นลิงก์ไว้ตรงนี้ ปิ้ง ตรงนี้ตรงนี้ นะฮะ แล้วก็ใต้ล่างคลิปชั่นด้วยนะครับ สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ของแต่งต่างๆนะครับ ผมก็จะมีอยู่หน้าเพจนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับผม แล้วก็สามารถมาได้ที่ร้านนะครับ ก็อยู่ลาดพร้าว แปดสิบเจ็ด แยก แปด นะครับผมอันนี้ สวยงามโอ้ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ครับอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็จะเข้า หนึ่งพันหนึ่งร้อย Subscriber เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคงั้นวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ